สวัสดีวัยรุ่น Roblox ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่เกม Roblox นะครับ วันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับ รอบนี้จะมาแจก ไอ ดี นี้เลยนะครับผมเนาะก็คลิปนี้นะครับก็ขอสัก หนึ่งร้อยไลค์ก็พอแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะแจก ไอ ดี นี้นะครับ ไอ ดี นี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ บอกเลยว่ามีดาบโอเด้งนะครับ โอ้โคตรเท่เลยใช่ไหมครับทุกคนนะครับถ้าทุกคนน่าจะชอบนะครับว่าเป็นดาบโอเด้งทุกคนน่าจะใช่ใช่ไหมผมจำไม่ผิดน่าต้องต้องใช่แหละดาบโอเด้งนะครับอืมบอกเลยนะครับมามันต้องใช่นะครับนะแล้วก็เป็นผลนะครับที่พี่วอฟใช้อยู่ดีนะครับ ก็จะเป็นทางด้านผลของด้านลาวานะครับ บอกเลยว่าเป็นผลอาคาอินุนั่นเองนะครับโอ้โคตรเท่เลยนะครับนะโคตรเท่เลยทุกคนแล้วครับมีผลปีศาจอื่นๆนะครับ อีกเยอะเลยนะครับ ผลไฟก็มีนะครับเห็นไหมโอ้โหโคตรเท่นะครับ แล้วก็ผล อ่าน้ำแข็งใช่ไหมครับนี่นะปะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ใช่หรือเปล่านะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับของประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหใครที่อยากได้ดีๆนะครับ อย่าลืมนะครับทำการเป็นการหรือว่าดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับ ถ้าดูคลิปนี้ไม่จบนะครับ บอกเลยว่าจะไม่ได้นะครับอ่าจะไม่ได้แน่นอนนะครับอ่าต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับว่าทำยังไงนะครับถึงจะได้ ไอ ดี นี้นะครับอ่าเป็นผลไฟเลยนะทุกคนใครจะไม่อยากได้นี่เห็นไหมโอ้ลาวานะครับ โคตรโกงนะครับ ใครจะไม่อยากได้ใช่ป่ะโอ้โห บอกเลยครับ บอกเลยว่าต้องดูคลิปนี้ให้จบทำตามกติกาอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูคลิปนี้หรือว่าทำตามกติกานะครับ ขอตีบอทหรือว่าโชว์อะไรให้ดูก่อนแล้วครับ ว่ามันโหดแค่ไหนนั่นเองนะครับโอ้โหตีไปครับตีไปครับโอ้โห อลังการงานสร้างซะเหลือเกินครับ นี่คือแบบว่าไปตายเลี้ยงไม่โตนะครับเลเวล สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า นะครับโอ้โห เยอะเลยนะครับมาไปเยอะไม่รู้ว่าจะเยอะตัวไหนนะครับอ่ะโชว์ดาบโอเด้งนะครับ ฮาคิราชันนะ ใส่ฮาคิหน่อยแล้วกันนะครับเคลือบฮาคิ เจาะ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 เคลือบฮาคิจบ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  นี่เจอไปครับดาบโอเด้งฮะนี่ครับโอ้โห แล้วใครตัวเมนมานะจะไปแล้วที่ยังไงยุ่งของเรียบร้อยครับโอ้โห เป็นไงครับ เคลือบฮาคิไปแล้วนะครับ ปล่อยไปครับ โอ้โหผลเมกมานะครับ ออกมาแล้วโคตรโหดกันเลยทีเดียวนะครับ สุดยอดเลยนะครับ มานะครับก็ นะครับพี่บอลจะให้คอมเมนต์นะครับ พร้อมเหตุผลนะครับว่าทำไมถึงอยากได้นะครับ ไอ ดี นี้นะครับคอมเมนต์มาเลยนะครับโดนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับคนละหนึ่งแชร์นะครับผมเนาะต้องแชร์ด้วยนะครับคอมเมนต์มาเลยว่าทุกคนแชร์ไปแล้วหรือยังนะครับ ขอสามแชร์แล้วก็ขอแบบว่า คอมเมนต์มาว่าทำไมถึงอยากได้ ไอ ดี นี้นะครับแล้วก็ ให้คอมเมนต์ข้างหลังว่าผลแมกมานะครับเพราะว่า ไอ ดี นี้มันมีผลแมกมาอยู่เนาะแล้วก็ผลอื่นๆนะครับที่คนอยากได้นะครับ อยากได้ผลอะไรนะครับ ก็เอาไปใช้เองนะครับ ตามนี้เลยที่พี่บอมบีอยู่นั่นเองนะครับอืม นี่อันนี้เป็นผลโมจิป่ะทุกคนน่าจะใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเป็นผลอะไรนะครับ ทุกคนนะครับเราต้องไปถามน้องก่อนนะครับมีผลอะไรบ้างนะครับอืมก็ประมาณนี้เลยนะครับหรือว่าใครอยากได้ ไอ ดี อื่นหรือว่าอย่างเช่นที่ว่าน่าจะลง ไอ ดี ก่อนหน้านี้ก็เป็น ไอ ดี เสือหรือไม่แน่ใจว่าเป็น ไอ ดี นี้ก่อนหรือว่า ไอ ดี เสือนะครับนะก็คอมเมนต์คล้ายๆกันเนาะบอกเลยนะครับว่า ไอ ดี Blox Fruits เนี่ยใครๆก็อยากได้ใช่ไหมครับทุกคนนะครับบอกเลยว่าอยากได้อยากได้อยากโดนนะครับก็ต้องมาจัดกันนะฮะอืมนี่ครับผมต่อยทีนึงนะครับบอกเลยครับเป็นผลแมกมาครับผม นี่เลยนะฮะ บอกเลยครับโกไม่โกทุกคนก็ดูเอานะครับ โกไม่โกก็ดูเอานะครับโกไม่โกก็ดูเอานะครับบอกเลยว่าสุดจัดแน่นอนนะครับเอาแล้วก็จัดได้เลยนะเขาดูนะครับบอกเลยว่าสุดจริงๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่านะครับอ่ะมีอะไรเพิ่มเติมกับเราหรือเปล่านะครับ จุบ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  เผื่อแบบว่าผสมผลผสมผสานอะไรได้อะไรอย่างงี้ นี่เป็นเครสเครสอ่ะร้านค้านะครับ เผื่อมีอะไรครับ ดำเนินการผลปีศาจดำเนินการต่อ นี่ครับเห็นไหมสต็อกโอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ยห้าพันเหรียญ ของขวัญนะครับ ของประมาณนี้ครับนี่ครับผลแมกมาโอ้โหหมดสต็อกทุกคนทุกคนดูดินะครับผลแมกมาผลพระเจ้านะครับนี่หมดสต็อกแล้วนะครับดูดิครับใช้โอ้โหเยอะเลยนะครับเห็นไหมผลโหดทั้งนั้นนะครับแล้วก็เป็นอันนี้ผลโมจิป่ะ คนน่าจะอยากได้ผลตรงนี้นะครับโมจิใช่ป่ะนะเออนะครับ ผลปีศาจผลมังกรนะครับโอ้โหผลเสือน่าเยอะสุดแล้วใช่ไหมครับที่ทุกคนอยากได้เนาะเดี๋ยวก็ จัดการให้แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวมาแจกแน่นอนผลเสือนะครับแล้วก็นี่เป็นผลแมกมาเนาะแล้วก็ผลโมจิผลโมจิเป็นอันนี้นะครับอืมแสดงว่าผมที่ว่าไม่มีอะเดี๋ยวครับผลโมจิใช่ไหม เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับผลโมจิผลโมจิน่าจะยังไม่มีนะครับไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับ โมจิโมจิ อืมน่าจะยังไม่มีจริงๆด้วยอันนี้เป็นผลอะไรไม่รู้นะครับ ผลอะไรไม่รู้นี่เห็นไหม เลิกจัดเก็บนะครับอ่ะ ก็จะประมาณนี้มั้งนะครับทุกคนนะครับอ่ะก็มีของประมาณนี้นะครับใครอยากได้ดีนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับผมเนาะก็จะมาแจกให้นะครับแล้วก็สุ่มแจกให้แน่นอนนะครับเนาะแจกแน่นอนนะครับผมผมไม่เล่นนะครับแต่ดีเนาะก็มีเยอะเลยนะครับก็เลยมาแจกทุกคนดีกว่านะครับเนาะก็บอกเลยนะครับใครอยากได้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมทำตามกติกาด้วยนะครับคลิปนี้หนึ่งร้อยไลค์นะครับนะสักหมื่นวิวนะครับผมช่วยกันดันหน่อยแล้วกันนะครับถ้าถึงก็จะมาแจกให้ไม่ได้ขออะไรเยอะเลยนะครับก็ฝากดันหน่อยแล้วกันนะครับผมเนาะดันคลิปให้หน่อยเด้อนะครับทุกคน ฝากหน่อยนะครับคลิปนี้ก็มาสั้นๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าใครอยากได้นะครับทำตามกติกาได้แน่นอนนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับบอกเลยว่าไม่มีอะไรมากเลยนะครับมีดาบโอเด้งให้ด้วยนะครับโอ้โหนะครับ ใครไม่อยากได้นะผมบอกเลยว่าสุดจัดนะครับโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับตีดาบโอเด้งมาเลยเรียบร้อยนะครับเงินก็มีเลเวลก็เกือบตันนะครับโอ้โหใครยังไม่อยากได้อีกก็ไม่รู้ว่าไงแล้วไม่ต้องไปเสียเวลาไปดันนะครับอยากลงแรงกับเพื่อนอยากดันกับเพื่อนเอาไปได้เลยนะครับโอ้โหโคตรจะคุ้มนะครับเอาไปนี่แบบคุ้มเลยนะครับโอ้โห คุ้มแล้วก็แบบวิ่งคุ้มนะครับหาคีก็ใช้ได้นะครับ โอ้โหใช้ได้ทุกอย่างนะครับ โคตรดีนะครับเห็นไหมหาคีก็ใช้ได้นะครับโอ้โหใช้ได้หมดเลยนะครับ โคตรจะดีนะครับแล้วก็โคตรจะคุ้มนะครับโอ้โห ดีกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับเนาะก็อย่าลืมนะครับคลิปนี้นะครับคอมเมนต์ให้ถูกต้องด้วยนะครับแล้วก็ดันวิวให้ถึงด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์ให้ถึงนะครับรับรองว่าได้แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับ Blox Fruits ฮะ